ตอนที่เราเรียนวิทยาศาสตร์ม.ต้น เราก็คงได้เรียนรู้กันว่าระบบสุริยะมีดาวเคราะห์ทั้งหมด แปด ดวง พุธ ศุกร์ โลก อังคาร พฤหัส เสาร์ ยูเรนัส เนปจูน แต่ใครที่ติดตามช่องเรามานานก็คงรู้ว่าระบบสุริยะมีอะไรมากกว่านี้เยอะ ทั้งแถบดาวเคราะห์น้อย แถบไคเปอร์ หรือแม้แต่เมฆออส เรามาดูบริเวณที่ใกล้โลกเราหน่อยดีกว่าครับ นั่นก็คือแถบดาวเคราะห์น้อยที่อยู่ระหว่างดาวอังคารและดาวพฤหัส บริเวณนั้นมีดาวเคราะห์น้อยอยู่นับล้านดวงเลยทีเดียวครับ แต่ในอดีตโดยเฉพาะก่อนปี หนึ่งพันแปดร้อย เรายังไม่รู้ว่าระหว่างดาวอังคารกับดาวพฤหัสมีวัตถุอะไรอยู่ จนกระทั่งปี หนึ่งพันแปดร้อยหนึ่ง นักดาราศาสตร์ชาวอิตาลีที่ชื่อว่า Giuseppe Piazzi ก็ได้ค้นพบดาวเคราะห์น้อยดวงแรก และภายหลังมันก็ถูกตั้งชื่อว่าเซรีส แล้วการค้นพบนี้ก็เป็นที่ฮือฮาในวงการดาราศาสตร์ยุคนั้นพอสมควรครับ เราเพิ่งได้รู้ว่ามันมีอะไรบางอย่างอยู่ระหว่างดาวอังคารและดาวพฤหัส นั่นก็ทำให้นักดาราศาสตร์มากมายสนใจค้นหาวัตถุใหม่ๆในบริเวณนี้ ณ ปัจจุบันนี้ดาวเซเรสก็เป็นที่สนใจของนักดาราศาสตร์อยู่ไม่น้อย เพราะว่ามันมีอะไรแปลกประหลาดน่าค้นหาอยู่พอสมควร ทั้งจุดสว่างที่สะท้อนแสงออกมาแปลกๆที่ผิวดาว ภูเขาไฟน้ำแข็งหรือว่า Cryovolcano ที่แทนที่จะมีลาวาปะทุออกมา แต่เป็นน้ำเย็นเยือกและน้ำแข็งออกมาแทน รวมถึงเราก็ได้ค้นพบโมเลกุลของสารอินทรีย์ที่เป็นส่วนประกอบสำคัญของสิ่งมีชีวิตที่ดาวดวงนี้ด้วย และคลิปนี้เราจะมาพูดถึงดาวเคราะห์น้อยดวงแรกที่ถูกค้นพบนี้กันครับ แล้วคลิปนี้ก็สนับสนุนโดยกิงโกบิโลบาจากแบรนด์ Klarity กิงโกบิโลบาหรือว่าต้นแปะก๊วย เป็นหนึ่งในสายพันธุ์ต้นไม้ที่เก่าแก่ที่สุดในโลก และได้รับความนิยมในวงการแพทย์ประเทศญี่ปุ่นและประเทศจีน นั่นก็เพราะว่ากิงโกบิโลบามีสารต่อต้านอนุมูลอิสระในปริมาณที่สูง มันประกอบไปด้วยเฟลโวนอยด์และเทอร์พีนอยด์ที่มีส่วนสำคัญในการเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของระบบประสาท และการไหลเวียนของเลือดไปยังสมอง สำหรับใครที่ทำงานหนักและใช้สมองตลอดทั้งวัน ก็อย่าลืมดูแลสมองให้แข็งแรง แจแพนกิงโกบิโลบาจาก Klarity เพียงวันละหนึ่งแคปซูล จะได้รับประโยชน์จากคุณค่าของใบแปะก๊วย ช่วยเสริมพลังสมองในทุกๆวัน สนใจสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ และมันก็จะเป็นการสนับสนุนช่องคนช่างสงสัยไปในตัวด้วยนะครับ และก็เหมือนเดิมครับ อาหารหลักสำคัญที่สุด กินอาหารหลักให้ครบห้าหมู่ ให้ครบถ้วนก่อนนะครับ แล้วค่อยตามด้วยอาหารเสริม อย่าใช้อาหารเสริมแทนอาหารหลักนะครับ ในช่วงปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ ได้มีนักดาราศาสตร์ชาวเยอรมันที่ชื่อว่า Johann Daniel Titius และ Johann Elert Bode ที่ได้นำเสนอกฎที่ชื่อว่ากฎ Titius-Bode ที่เป็นการคำนวณเกี่ยวกับตำแหน่งของดวงดาวในระบบสุริยะด้วยความรู้ที่มีในสมัยนั้น คือกฎนี้มันไม่ใช่กฎฟิสิกส์ แต่เป็นการตรวจจับ pattern ตำแหน่งของดาวที่เรารู้จัก แล้วแปลงมาเป็นสมการทางคณิตศาสตร์ เพื่อทำนายตำแหน่งของดวงดาวที่มีอยู่ในระบบสุริยะ อารมณ์แบบ fit curve นั่นแหละครับ และเขาก็พบว่าช่องว่างระหว่างดาวอังคารและดาวพฤหัสนั้นกว้างเกินไป มันควรจะมีดาวเคราะห์อยู่บริเวณนั้น หรือพูดให้ชัดอีกหน่อยหนึ่งก็คือ ควรจะมีดวงดาวอยู่ห่างจากดวงอาทิตย์ประมาณ สองจุดแปด เอ ยู ทำให้ตอนนั้นมีนักดาราศาสตร์หลายคนมารวมตัวกันเพื่อตามหาดาวเคราะห์แคระที่หายไป แล้วกลุ่มนักดาราศาสตร์นี้ก็นำโดย Baron Franz Xaver von Zach และเขาก็ตั้งชื่อกลุ่มว่า Celestial Police หรือถ้าแปลเป็นไทยก็คงได้ว่าตำรวจท้องฟ้า แต่ผมเข้าใจว่าในที่นี้เขาอยากจะสื่อความหมายประมาณว่านักสืบท้องฟ้ามากกว่าครับ แต่ที่ตลกร้ายเลยก็คือคนที่ค้นพบดาวเคราะห์ที่หายไปนี้ กลับเป็น Giuseppe Piazzi นักดาราศาสตร์ชาวอิตาลีที่ไม่ได้อยู่ในกลุ่ม Celestial Police ครับ เขาค้นพบดาวดวงใหม่นี้ในวันที่ หนึ่ง มกราคมปี หนึ่งพันแปดร้อยหนึ่ง แล้วดาวดวงนั้นก็อยู่ระหว่างดาวอังคารกับดาวพฤหัสตามที่กฎ Titius-Bode ทำนายไว้เลยครับ แล้วปีอัสซีก็ได้ตั้งชื่อดาวดวงนี้ว่า Ceres Ferdinandea ซึ่งเซรีสก็มาจากชื่อเทพโรมันที่ดูแลเรื่องการเพาะปลูกและการเก็บเกี่ยว ส่วน Ferdinandea ก็มาจากการตั้งชื่อเพื่อให้เกียรติกับกษัตริย์เฟอร์ดินานด์ที่สามแห่งซิซิลีที่เป็นผู้อุปถัมภ์ของปีอัสซีครับ และเขาก็เป็นผู้ก่อตั้งหอดูดาวปาเลโมที่ปีอัสซีใช้ค้นพบดาวเซเลสนี่แหละครับ แต่ว่าชื่อส่วน Ferdinandea ไม่ได้เป็นที่ยอมรับในระดับนานาชาติ และถูกตัดออกไปในภายหลัง เหลือแต่ชื่อเซเลสจนมาถึงปัจจุบันนี้ครับ สำหรับเราคนไทยเนี่ยจะเรียกว่าเซรีส เซเลส หรือว่าซีรีสก็ได้นะครับ ถูกทั้งคู่เพียงแต่ว่ามันเป็นคนละสำเนียงครับ โดยดาวเซเลสมีเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ เก้าร้อยห้าสิบ กิโลเมตร หรือประมาณ หนึ่งในสี่ ของเส้นผ่านศูนย์กลางดวงจันทร์เท่านั้นครับ และภายหลังเราก็รู้ว่ามันโคจรรอบดวงอาทิตย์ใช้เวลาประมาณ สี่จุดหก ปีโลก และมันก็หมุนรอบตัวเองใช้เวลาประมาณ เก้า ชั่วโมง สี่ นาที หรือก็คือ หนึ่ง วันของเซรีสมีเวลาแค่ เก้า ชั่วโมงกว่าๆ แต่ หนึ่ง ปีของเซรีสเท่ากับ สี่จุดหก ปีโลก แต่เรื่องปีก็คงไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่บนดาวดวงนี้ครับ เพราะว่ามันแทบไม่มีมุมเอียงกับระนาบโคจรของดวงอาทิตย์ ทำให้ดาวดวงนี้ไม่มีฤดูกาล เรื่องที่น่าทึ่งก็คือเซรีสถูกพบตรงตำแหน่งที่กฎ Titius-Bode ทำนายไว้พอดี หรือก็คือประมาณ สองจุดแปด เอ ยู จากดวงอาทิตย์ แต่ปัจจุบันเราสามารถวัดได้ละเอียดขึ้น ก็คือมันโคจรรอบดวงอาทิตย์ในช่วงระหว่าง สองจุดห้าห้า เอ ยู จนไปถึง สองจุดเก้าแปด เอ ยู หรือเฉลี่ยก็คือประมาณ สองจุดเจ็ดเจ็ด เอ ยู ครับ ถ้าเราอยากดูการคำนวณด้วยกฎ Titius-Bode เทียบกับระยะที่วัดได้จริงในปัจจุบัน ก็จะได้ค่าออกมาตามตารางนี้ครับ จะเห็นว่ากฎ Titius-Bode ก็แม่นใช้ได้เหมือนกันครับ แต่ในปี หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบหก นักดาราศาสตร์ก็ได้ค้นพบดาวเนปจูนในตำแหน่งที่ไม่ตรงกับที่กฎ Titius-Bode ทำนายไว้ หรือก็คือมันอยู่ใกล้ดวงอาทิตย์มากกว่าที่ทำนายไว้ถึง แปด เอ ยู ครับ การค้นพบดาวเนปจูนได้ทำลายความน่าเชื่อถือของกฎ Titius-Bode ลงไป และในปัจจุบันนี้เราก็ไม่ได้ใช้กฎนี้กันแล้วครับ แต่ถึงยังไงแล้วมันก็เป็นองค์ความรู้ในปี หนึ่งพันแปดร้อย ที่ยอดเยี่ยมมาก ที่เป็นรากฐานเป็นแรงขับเคลื่อนให้พวกเราศึกษาระบบสุริยะในยุคแรกๆได้ครับ หลังจากการค้นพบเซรีส Celestial Police ก็ได้ค้นพบดาวดวงอื่นตามมา อย่างเช่นดาว Pallas ในปี หนึ่งพันแปดร้อยสอง ดาว Juno ในปี หนึ่งพันแปดร้อยสี่ และดาว Vesta ในปี หนึ่งพันแแปดร้อยเจ็ด และเมื่อเวลาผ่านไป นักดาราศาสตร์ก็ได้ค้นพบวัตถุเพิ่มอีกมากมาย ที่อยู่ระหว่างดาวอังคารกับดาวพฤหัส แต่มันมีขนาดเล็กมาก และเกินกว่าจะเป็นดาวเคราะห์ นักดาราศาสตร์ชาวอังกฤษที่ชื่อว่าวิลเลียมเฮอร์เชลก็ได้บัญญัติศัพท์ใหม่ขึ้นมาคำว่า asteroid หรือที่แปลว่าดาวเคราะห์น้อย ในตำราดาราศาสตร์สมัยก่อนยังถือให้เซรีสเป็นดาวเคราะห์อยู่ จนกระทั่งปี หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบห้า นักดาราศาสตร์ก็คิดได้ว่าดาวเซรีสและเพื่อนๆมันเล็กเกินไปกว่าที่จะเป็นดาวเคราะห์ พวกเขาก็เลยจัดกลุ่มใหม่ให้ดาวพวกนี้กลายเป็นดาวเคราะห์น้อยแทน และลบชื่อพวกมันออกจากดาวเคราะห์ของระบบสุริยะ แต่ถึงอย่างนั้นแล้วเซรีสก็ถือว่าเป็นวัตถุที่ใหญ่ที่สุดในแถบดาวเคราะห์น้อยเลยครับ หรือถ้าเทียบแบบเห็นภาพชัดๆเลยก็คือ มวลหนึ่งในสามของแถบดาวเคราะห์น้อยทั้งหมดเป็นของเซรีสนี่แหละครับ และอย่างที่เรารู้กันนะครับว่าในปี สองพันหก เซรีสก็ได้รับการจัดประเภทใหม่ให้กลายเป็นดาวเคราะห์แคระพร้อมกับพลูโต คือใหญ่กว่าดาวเคราะห์น้อยแต่เล็กกว่าดาวเคราะห์ปกติครับ และในปัจจุบันนี้เราก็ได้ค้นพบดาวเคราะห์แคระอยู่หลักๆทั้งหมด ห้า ดวงครับ ได้แก่เซรีส พลูโต เอลิส มาคาเมเค และฮาอูเมอา แต่มันก็มีดาวดวงอื่นที่อาจจะเป็นดาวเคราะห์แคระได้เหมือนกันครับ อย่างเช่น ดาวกงกง แต่มันก็ยังไม่ถูกประกาศอย่างเป็นทางการจาก ไอ เอ ยู ครับ แต่ก็เป็นแคนดิเดตที่สำคัญเหมือนกันครับ โดยที่เซรีสก็ถือว่าเป็นดาวเคราะห์แคระดวงเดียวที่อยู่ในระบบสุริยะชั้นใน หรือก็คืออยู่ก่อนถึงดาวพฤหัส ย้อนกลับไปนิดนึงครับ ในช่วงปี สองพันสาม ถึง สองพันสี่ กล้องโทรทัศน์อวกาศฮับเบิลได้ถ่ายภาพของเซรีส ซึ่งนี่ก็ถือว่าเป็นภาพที่เราเห็นรายละเอียดของเซรีสมากที่สุดในยุคนั้น และนี่ก็เป็นครั้งแรกที่ภาพของเซรีสได้รับการเผยแพร่ไปทั่วโลก มันเป็นครั้งแรกที่เราได้เห็นรูปทรงของมัน ซึ่งก็คือทรงกลม ไม่เหมือนกับดาวเคราะห์น้อยทั่วไป และที่น่าสนใจอย่างหนึ่งก็คือ มันมีจุดสีขาวที่โดดเด่นอยู่ใกล้กับผิวดาว ซึ่งในตอนนั้นเรายังไม่รู้ว่ามันคืออะไรครับ และเมื่อเราเห็นภาพแล้วก็ประเมินขนาดของมันได้ ประกอบกับเรารู้วงโคจรของมัน แล้วก็สามารถหามวลมันได้ มีมวลกับมีปริมาตรเราหาอะไรได้รู้ไหมครับ ใช่แล้วครับ เราหาความหนาแน่นได้ และจากความหนาแน่นที่เราคำนวณมาเนี่ย เราก็ประเมินได้ว่า ดาวดวงนี้น่าจะมีน้ำแข็งอยู่ปริมาณมหาศาล และคาดกันว่าอาจจะมีน้ำแข็งหรือว่าน้ำเนี่ยอยู่มากถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของมวลทั้งหมดเลยครับ ซึ่งอาจจะมากกว่าปริมาณน้ำจืดบนโลกเสียด้วยซ้ำครับ ซึ่งการค้นพบน้ำบนดาวดวงอื่นนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นมากๆ ทำให้ณเวลานั้นเนี่ยนักดาราศาสตร์ก็คิดว่าเซรีสคือก้อนหินขนาดใหญ่ที่เย็นจัด และอาจจะมีน้ำแข็งจับตัวอยู่ใต้ผิวดาว ความคาดหวังว่าเราจะเจอน้ำในสถานะของเหลวนั้นต่ำมากๆครับ มันคือดาวที่ตายแล้ว แทบไม่มีชั้นบรรยากาศ ไม่มีสนามแม่เหล็ก ไม่มีอะไรเคลื่อนไหว ไม่น่าจะมีการเปลี่ยนแปลงทางธรณีวิทยาใดๆ เป็นเวลานานมาหลายพันล้านปีแล้วครับ เพียงแต่ว่ามันมีปริศนาที่ค้างคาใจอยู่นั่นก็คือ จุดสีขาวปริศนานั่นคืออะไรกันแน่ แล้วเพื่อไขปริศนานี้ในปี สองพันเจ็ด NASA ก็ได้ส่งยานอวกาศที่ชื่อว่า Dawn เข้าไปดูจุดสีขาวนี้ใกล้ๆถึงถิ่นเลยครับ ว่ามันคืออะไรกันแน่ จริงๆแล้วยานอวกาศ Dawn เนี่ยมีภารกิจไปสำรวจดวงดาวอยู่สองดวง นั่นก็คือดาวเคราะห์น้อย Vesta และดาวเคราะห์แคระเซรีส แต่ผมจะขอพูดถึงเฉพาะเซรีสนะครับ ยานอวกาศ Dawn เดินทางมาถึงดาวเซรีสในเดือนมีนาคมปี สองพันสิบห้า โดยมันเป็นยานสำรวจอวกาศลำแรกของมนุษย์ที่ได้เข้าใกล้ดาวเคราะห์แคระ และมันก็ใช้เวลาสำรวจเซรีสอย่างละเอียดอยู่ประมาณ สาม ปี ก่อนที่มันจะเสร็จสิ้นภารกิจในเดือนตุลาคมปี สองพันสิบแปด แล้วอย่างแรกที่เรารู้เลยก็คืออุณหภูมิที่ผิวดาวดวงนี้เย็นจัดมากๆนะครับ หรือก็คือเฉลี่ยประมาณลบหนึ่งร้อยห้าองศาเซลเซียส คือมันเปลี่ยนแปลงตั้งแต่ลบสี่สิบจนถึงลบหนึ่งร้อยหกสิบองศาเซลเซียส มันมีชั้นบรรยากาศที่เบาบางมาก ความดันบรรยากาศใกล้ศูนย์ ต่ำกว่าความดันบรรยากาศที่ผิวโลกราวๆ สิบยกกำลังลบสิบเท่า มันมีก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์และแอมโมเนียอยู่แบบเบาบางมากๆครับ แต่ที่น่าสนใจแล้วก็คือ มันมีไอน้ำปะปนอยู่ด้วยนิดหน่อยครับ ยานอวกาศ Dawn ได้ค้นพบจุดสว่างสีขาวบนดาวดวงนี้มากกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ จุด และเราก็เรียกจุดเหล่านี้ว่า เฟคิวเล โดยจุดสว่างที่โดดเด่นที่สุดมีชื่อว่า เซริเลียเฟคิวลา และจุดสว่างรองลงมาก็คือ วีนาเลียเฟคิวเล ซึ่งทั้งสองอยู่บริเวณหลุมอุกกาบาตที่ชื่อว่าออเคเตอร์ จากการวิเคราะห์สเปกตรัมก็ทำให้เรารู้ว่าจุดสว่างพวกนี้ส่วนใหญ่ก็คือตะกอนของเกลือ โดยเฉพาะโซเดียมคาร์บอเนต หรืออีกชื่อหนึ่งก็คือโซดาซักผ้า ประกอบกับแมกนีเซียมซัลเฟตเฮกซาไฮเดรต และดินเหนียวที่ผสมกับสารประกอบแอมโมเนียครับ แล้วตะกอนเกลือพวกนี้มันก็สะท้อนแสงได้ดี เราก็เลยเห็นมันเป็นสีขาวสว่างวาบออกมานั่นเองครับ แล้วตะกอนเกลือพวกนี้มาจากไหน สมมติฐานหนึ่งก็คาดว่าใต้ผิวดาวนั้นไม่ได้มีแต่น้ำแข็งอย่างที่คิดไว้แล้ว แต่มันน่าจะมีน้ำที่เป็นของเหลวอยู่ ซึ่งการที่น้ำจะอยู่ในสถานะของเหลวในที่ที่เย็นจัดอย่างนี้ได้ ก็คือมันเป็นน้ำเกลือครับ ยิ่งเกลือเข้มข้นเท่าไหร่ จุดเยือกแข็งก็ยิ่งต่ำลงเท่านั้น แล้วเมื่อราวๆ สิบแปด จนถึง ยี่สิบสี่ ล้านปีที่แล้ว ก็ได้มีดาวเคราะห์น้อยพุ่งชนที่บริเวณนี้ จนเกิดหลุมอุกกาบาตออเคเตอร์ขึ้นมา และทำให้เปลือกของดาวร้าว น้ำเกลือใต้เปลือกดาวก็สามารถซึมออกมาตามรอยร้าวนั้น แล้วเมื่อน้ำออกมาสู่ผิวดาว น้ำก็จะระเหยไป เหลือแต่ตะกอนเกลือสะท้อนแสงสีขาวให้เราได้เห็นกันครับ เผื่อใครสงสัยว่าน้ำระเหยได้ยังไงในที่ที่เย็นขนาดนั้น ฟิสิกส์พื้นฐานครับ ความดันต่ำ จุดเดือดของน้ำก็จะต่ำตาม ผิวของเซรีสนั้นมันแทบไม่มีความดันบรรยากาศเลย จุดเดือดของน้ำก็จะต่ำมากๆ คาดว่าจุดเดือดของน้ำน่าจะต่ำจนติดลบหลายสิบองศาเซลเซียสเลยครับ แล้วตอนที่แสงอาทิตย์ส่องมาที่ผิวดาวก็น่าจะมีอุณหภูมิประมาณลบสามสิบจนถึงลบหกสิบองศาเซลเซียส ซึ่งนั่นก็ทำให้น้ำที่อยู่ที่ผิวดาว หรือว่าน้ำแข็งที่ผิวดาวเนี่ยสามารถระเหยหรือว่าระเหิดได้เลยครับ กลายเป็นไอน้ำที่เราเจอในชั้นบรรยากาศนั่นเองครับ แล้วเรื่องนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจอยู่อย่างหนึ่งก็คือ เรารู้ว่าหลุมอุกกาบาตออเคเตอร์มีอายุประมาณ ยี่สิบ จนถึง สามสิบห้า ล้านปี แต่ตะกอนเกลือบางส่วนในบริเวณเซริเลียแฟคิวล่ากลับมีอายุเพียง สี่ ล้านปีเท่านั้น แปลว่าเกลือกองนี้เพิ่งออกมาเมื่อไม่กี่ล้านปีที่แล้วเองครับ นอกจากนี้เรายังได้รู้ว่าผิวของดาวไม่ใช่หินแข็ง แต่เป็นน้ำแข็งผสมเกลือผสมหินเปื้อนฝุ่น มันก็เลยมีความยืดหยุ่น เวลาที่ดาวเคราะห์น้อยมาชน เมื่อเวลาผ่านไปนานๆ หลุมที่เป็นร่องรอยของการชน จะค่อยๆตื้น ค่อยๆกลับมาแบนราบครับ เราถึงแทบไม่เจอหลุมอุกกาบาตขนาดใหญ่ที่ผิวดาวดวงนี้เลยครับ และพอเราสำรวจดาวเซรีสต่อไป เราจะพบสิ่งแปลกประหลาดอย่างหนึ่งก็คือ ภูเขาสูงนูนออกมาที่โดดเด่นมากที่สุดของดาวดวงนี้ นั่นก็คือภูเขาอาฮูนามอน มันคือภูเขาที่สูงที่สุดบนดาวเซรีส สูงประมาณ สี่ถึงห้า กิโลเมตร หรือประมาณครึ่งหนึ่งของยอดเขาเอเวอเรสต์เลยครับ และมันก็มีฐานกว้างประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ กิโลเมตร ที่ผิวของอาฮูนามอนมีหลุมอุกกาบาตน้อยมาก ซึ่งหมายความว่ามันยังมีอายุค่อนข้างน้อย โดยประมาณการว่าภูเขานี้น่าจะมีอายุไม่เกิน สองร้อย จนถึง สองร้อยสี่สิบ ล้านปี ซึ่งก็ถือว่าใหม่มาก เมื่อเทียบกับอายุ สี่พันห้าร้อย ล้านปีของดาวซีรีสครับ นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าอาฮูนามอนเป็นโดมของภูเขาไฟน้ำแข็ง ภูเขาไฟประเภทนี้ แทนที่จะปล่อยหินหลอมเหลวออกมา แต่มันจะปล่อยน้ำเกลือเย็นจัดและน้ำแข็งออกมาแทนครับ โดยผิวดาวที่มีความหนืดอยู่แล้ว มันก็จะเกิดการโก่งตัว กลายเป็นโดมครอบภูเขาไฟน้ำแข็งในที่สุด แล้วก็กลายเป็นภูเขาอย่างที่เราเห็นครับ มันมีหลายสมมติฐานที่บอกว่าภูเขาไฟน้ำแข็งเซรีสนั้นเกิดขึ้นได้ยังไง สมมติฐานหนึ่งก็บอกว่า บางทีลึกลงไปที่แกนดาวอาจจะมีความร้อนอยู่ ซึ่งคาดว่าน่าจะเกิดจากการสลายตัวของธาตุกัมมันตรังสีในแกนหิน และความร้อนนี้จะค่อยๆละลายน้ำแข็งใต้ผิวดาวให้กลายเป็นน้ำเกลือ ซึมเข้าไปในโพรงของเปลือกดาว และบางส่วนก็กลายเป็นไอ ซึ่งปรากฏการณ์เหล่านี้จะช่วยเพิ่มแรงดันใต้ผิวดาว และเมื่อไหร่ที่ผิวดาวเกิดรอยร้าว หรือว่าเกิดจุดอ่อนบนเปลือกดาว แรงดันของน้ำเกลือและไอน้ำก็พร้อมที่จะปะทุออกมากลายเป็นภูเขาไฟน้ำแข็งได้ครับ หรือบางสมมติฐานก็บอกว่าการชนกันของดาวเคราะห์น้อยในทิศตรงข้ามก็สามารถกระตุ้นให้เกิดภูเขาไฟน้ำแข็งที่อีกฟากของดวงดาวได้เช่นกันครับ จริงๆแล้วจุดสีขาวหรือว่าตะกอนเกลือที่เราพูดไปเมื่อก่อนหน้าเนี่ยมันก็เกิดจากภูเขาไฟน้ำแข็งเหมือนกันครับเพียงแต่ว่ามันไม่ได้ถูกเปลือกดาวครอบไว้มันสามารถทะลุเปลือกดาวออกมาได้แล้วน้ำก็ระเหยน้ำแข็งระเหิดเหลือแต่เกลือนั่นแหละครับจากการศึกษาเหล่านี้ก็ได้เปลี่ยนความเข้าใจของพวกเราเกี่ยวกับดาวเซรีสใหม่ครับมันไม่ได้เป็นดาวที่ตายแล้วและมันก็ยังคงมีกิจกรรมทางธรณีวิทยาเกิดขึ้นอย่างเรื่อยๆอย่างเช่นมีภูเขาไฟน้ำแข็งที่เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อไม่นานมานี้เองครับและมันก็ไม่ได้เป็นก้อนหินขนาดใหญ่ก้อนเดียวโดดๆแต่มันแบ่งเป็นชั้นๆที่มีความหนาแน่นไม่เท่ากันครับโดยแบบจำลองดาวเซรีสที่ได้รับการยอมรับมากที่สุดในตอนนี้ก็คือแบบจำลองสามชั้นที่เปลือกนอกจะเต็มไปด้วยน้ำแข็งเกลือผสมกับหินและฝุ่นมีความหนาประมาณ สี่สิบจนถึงห้าสิบ กิโลเมตรโดยแหล่งกักเก็บน้ำเกลือคาดว่าจะอยู่ที่ความลึกประมาณ สิบเก้าจนถึงห้าสิบ กิโลเมตร มันอาจจะเป็นมหาสมุทรน้ำเกลือใต้ดินก็ได้ครับ ถัดจากนั้นก็จะเป็นชั้นเนื้อดาวหรือว่าชั้น mantle ที่โลกเราเป็นหินหลอมเหลว แต่เซรีสเป็นน้ำแข็งที่มีความหนาประมาณ หกสิบ จนถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตร น้ำแข็งที่นี่มีราวๆ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของมวล หรือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของปริมาตรดาวทั้งดวง และน้ำแข็งที่นี่ก็จะค่อยๆถูกความร้อนจากแกนดาวหลอมละลาย ซึมเข้าไปยังแหล่งกักเก็บน้ำเกลือของชั้นเปลือกดาว และสุดท้ายก็คือแกนดาวหรือว่า core ที่จะเป็นหินแข็งผสมดินเหนียว สามารถปล่อยความร้อนไปละลายน้ำแข็งที่ชั้น mantle ได้ และด้วยโครงสร้างของดาวที่เป็นแบบนี้ ก็ทำให้เซรีสเป็นดาวที่แปลกประหลาดสุดๆ ในแถบดาวเคราะห์น้อย เพราะว่าดาวดวงอื่นในบริเวณนี้ล้วนแต่เป็นหินแข็งและแห้งแล้ง แต่เซรีสกลับเต็มไปด้วยน้ำและมีแอมโมเนีย ทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้น ในตอนที่ระบบสุริยะถือกำเนิดขึ้นมาเมื่อราวๆ สี่พันห้าร้อย ล้านปีที่แล้ว บริเวณที่ใกล้ดวงอาทิตย์หรือว่าระบบสุริยะชั้นในนั้นร้อนมาก สารระเหยง่ายอย่างน้ำและแอมโมเนียจะระเหยกลายเป็นไอ ไม่สามารถจับตัวกับวัตถุอื่นๆเพื่อสร้างดวงดาวได้ ทำให้ดวงดาวและวัตถุต่างๆในระบบสุริยะชั้นในนั้นเป็นหินแข็งและแห้งแล้ง ในขณะที่ระบบสุริยะชั้นนอกจะเย็นกว่า น้ำและแอมโมเนียจะอยู่ในสภาพของแข็ง สามารถจับตัวกันเป็นดาวได้ เราถึงเห็นดวงจันทร์ยูโรปาและเอนเซเลดัสมีน้ำแข็ง ส่วนไททันมีแอมโมเนียและมีเทน หรือว่าพลูโตมีทั้งน้ำแข็งและแอมโมเนียเลยครับ เราคาดว่าสถานที่ที่ดาวเซรีสก่อตัวขึ้นมา มันอยู่ที่ระบบสุริยะชั้นนอก อาจจะอยู่ใกล้กับวงโคจรของดาวเสาร์ก็ได้ มันถึงมีน้ำและแอมโมเนียครับ และอย่างที่เรารู้กันนะครับว่าระบบสุริยะช่วงแรกมันยังวุ่นวาย วงโคจรยังไม่เสถียร มันซ้อนทับกันชนกัน หรือว่าย้ายกันไปมา ตอนนั้นเซรีสสะสมมวลได้ในระดับหนึ่งแล้ว มันก็ย้ายมาอยู่ที่ระบบสุริยะชั้นใน บริเวณแถบดาวเคราะห์น้อยในปัจจุบันนั่นเองครับ และบริเวณนี้มีอิทธิพลจากแรงโน้มถ่วงของดาวพฤหัสทำให้วัตถุไม่สามารถรวมตัวกันเป็นดาวดวงใหญ่ได้ แล้วการมาอยู่ในบริเวณนี้ก็ทำให้เซรีสไม่สามารถเพิ่มมวลได้ หยุดการเติบโต หมดโอกาสที่จะกลายเป็นดาวเคราะห์ที่สมบูรณ์ต่อไป เราอาจจะบอกได้ว่าเซรีสเป็น protoplanet หรือดาวที่กำลังจะกลายเป็นดาวเคราะห์ แต่โชคร้ายที่มันถูกหยุดไว้ก่อน มันเลยเป็นเหมือนภาพถ่าย snapshot ของดาวเคราะห์ในระยะเริ่มต้นของระบบสุริยะในยุคเริ่มแรก ซึ่งอาจจะให้ข้อมูลเชิงลึกอันล้ำค่าที่จะทำให้พวกเราเข้าใจถึงการก่อกำเนิดของดาวเคราะห์ต่างๆ รวมถึงโลกเราเองด้วยครับ และที่สำคัญเรายังพบสารอินทรีย์บริเวณหลุมอุกกาบาตอีกด้วยครับ จากข้อมูลที่ผมหามาบอกว่ามันเป็นสารอินทรีย์สายโซ่คาร์บอนไฮโดรเจน สั้นกับยาวผสมกัน และยังมีสารอินทรีย์ที่ประกอบไปด้วยคาร์บอนไฮโดรเจน ไนโตรเจน และออกซิเจน ซึ่งก็เป็นวัตถุดิบสำคัญของชีวเคมี แต่ยานอวกาศDawnยังไม่ละเอียดพอที่จะระบุได้ว่ามันเป็นสารอินทรีย์ประเภทไหนกันแน่ เราอาจจะต้องส่งยานอวกาศลำใหม่ไปลงจอดเพื่อเก็บตัวอย่างแล้วก็สำรวจเชิงลึกต่อไปครับแล้วสารอินทรีย์นี้มาจากไหนแล้วก็มีอยู่สองสมมติฐานหลักๆนั่นก็คือ หนึ่ง เป็นแหล่งกำเนิดจากภายนอกครับหรือก็คือมันรับมาจากดาวเคราะห์น้อยที่พุ่งชนแนวคิดนี้มาจากเรายังไม่พบกลไกว่าดาวเซรีสจะสร้างสารอินทรีย์ขึ้นมาได้ยังไงดังนั้นมันน่าจะมาจากที่อื่น ส่วนสมมติฐานที่สองก็คือดาวเซรีสสามารถสร้างสารอินทรีย์ขึ้นมาได้เองแนวคิดนี้บอกว่าการกระจายตัวของสารอินทรีย์บนดาวไม่สอดคล้องกับรอยพุ่งชนของดาวเคราะห์น้อยและการพุ่งชนที่รุนแรงขนาดนี้น่าจะทำลายสารอินทรีย์ไปจำนวนมากไม่น่าหลงเหลือสารอินทรีย์ปริมาณเท่านี้ให้พวกเราค้นพบ และตอนนี้เราก็ยังไม่รู้อะไรเกี่ยวกับดาวเซรีสมากนักบางทีใต้เปลือกดาวอาจจะมีกลไกอะไรบางอย่างที่เราไม่รู้จักที่สามารถสร้างสารอินทรีย์ขึ้นมาก็ได้และได้ส่งสารอินทรีย์เหล่านี้ขึ้นมาที่ผิวดาวเราพบว่าที่ผิวดาวมันโดนรังสีพลังงานสูงจากดวงอาทิตย์อย่างต่อเนื่องตลอดเวลานั่นทำให้สารอินทรีย์ที่ผิวดาวถูกทำลายตลอดเวลาเช่นกัน การที่เราเจอมันได้ในปริมาณขนาดนี้ก็แปลว่ามันจะต้องมีกระบวนการบางอย่างที่คอยเติมสารอินทรีย์ที่ผิวอยู่ตลอดเวลาแค่เรายังไม่รู้ว่ามันคืออะไรครับ ปัจจุบันนี้ยังไม่มีการฟันธงว่าสมมติฐานไหนถูกต้องนะครับยังคงต้องการข้อมูลในการสำรวจมากกว่านี้เช่นเอายานไปลงจอดเพื่อเก็บตัวอย่างถึงที่และยังต้องมีการศึกษาเพิ่มเติมอีกมากมายเยอะเลยครับถึงจะฟันธงเรื่องนี้ได้แต่ถึงยังไงแล้วการพบสารอินทรีย์จำนวนมากแบบนี้ก็เป็นหลักฐานสำคัญว่าวัตถุที่ก่อตัวในระบบสุริยะยุคเริ่มแรกสามารถสร้างและมีองค์ประกอบพื้นฐานของการให้กำเนิดสิ่งมีชีวิตอยู่มากมายทั้งสารอินทรีย์และน้ำโดยเฉพาะดาวที่ก่อตัวในระบบสุริยะชั้นนอกแล้วเหตุการณ์ Late Heavy Bombardment เมื่อ สี่พัน ล้านปีที่แล้วที่ดาวเคราะห์น้อยจากระบบสุริยะชั้นนอกเคลื่อนที่มายังระบบสุริยะชั้นในอาจจะเป็นไปได้ว่าวัตถุมากมายเหล่านั้นไม่ได้พกมาแค่น้ำแต่ว่าพกสารอินทรีย์มากมายมาให้กับดาวเคราะห์หินอันแห้งแล้งที่ระบบสุริยะชั้นในด้วยครับและเผอิญว่าดาวเคราะห์หินบางดวงอย่างโลกและดาวอังคารในตอนนั้นก็มีอุณหภูมิพอเหมาะที่น้ำจะอยู่ได้ในสถานะของเหลวและยังมีสนามแม่เหล็กคอยปกป้องรังสีจากดวงอาทิตย์มีแร่ธาตุและมีปรากฏการณ์ทางธรณีวิทยามากมายที่สร้างการเคลื่อนไหวและให้พลังงานอย่างต่อเนื่องทำให้สารอินทรีย์เหล่านี้มีโอกาสลองผิดลองถูกจนสร้างสิ่งมีชีวิตในยุคเริ่มแรกออกมาได้ครับ แน่นอนว่าเดี๋ยวก็จะมีคอมเมนต์ประมาณว่าถ้าเราเขย่าเศษโลหะไปเรื่อยๆมันจะกลายเป็นนาฬิกาปาเต๊ะได้หรือเปล่ามันจะเกิดอะไรที่ซับซ้อนมากๆจากการสุ่มได้เหรอคือวิวัฒนาการธรรมชาติถ้ามันสุ่มประกอบอะไรบางอย่างที่มันเสถียรได้มันก็จะเสถียรอยู่อย่างนั้นไม่ได้สลายไปไหนครับแล้วชิ้นส่วนนี้ก็จะเป็นชิ้นส่วนที่ง่ายที่สุดซิมเพิลที่สุดจากนั้นมันจะค่อยๆสุ่มชิ้นส่วนอื่นๆถัดไปครับโดยชิ้นส่วนเดิมไม่ได้ถูกทำลายถ้าเขย่าสุ่มได้ชิ้นส่วนที่จะประกอบเป็นนาฬิกาเล็กๆสักชิ้นหนึ่งแปลว่าชิ้นนั้นเสถียรการเขย่าครั้งต่อไปชิ้นนั้นจะไม่ถูกทำลาย จากนั้นมันก็จะสุ่มไปเรื่อยๆจนรวมกับชิ้นส่วนอื่นต่อไปต่อไปจนได้ชิ้นส่วนนาฬิกาที่ถูกต้องเพิ่มขึ้นและซับซ้อนมากยิ่งขึ้นและเราก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆโดยมีการทดลองแบบนี้นับพันล้านแสนล้านการทดลองพร้อมๆกันและเขย่าต่อเนื่องเป็นพันล้านปีมันไม่ได้เขย่าและเกิดเป็นนาฬิกาทุกชิ้นส่วนทีเดียวพร้อมๆกันครับการวิวัฒนาการธรรมชาติไม่ได้ทำงานแบบนี้แต่เป็นการสร้างและสะสมทีละชิ้นทีละชิ้นที่ถูกต้องเพิ่มขึ้นเรื่อยๆผมว่าด้วยเงื่อนไขแบบนี้จะสร้างเครื่องบินจากการเขย่าก็น่าจะทำได้เลยครับถ้าเรามีเวลาเขย่าที่มากพอครับซึ่งโมเลกุลทางเคมีจากการคัดเลือกโดยธรรมชาติก็เป็นแบบนี้เลยครับ นอกจากเรื่องการกำเนิดสิ่งมีชีวิตแล้วการศึกษาเซรีสก็อาจจะช่วยเรื่องการสำรวจอวกาศของเราได้ด้วยครับอย่างที่เรารู้กันนะครับว่าระยะระหว่างดาวอังคารและดาวพฤหัสนั้นห่างกันมากดาวเซรีสนั้นเป็นแคนดิเดตสำคัญที่เราจะไปตั้งสถานีอวกาศบนนั้นเพื่อเป็นจุดแวะพักกลางทางอย่างน้อยมันก็มีแหล่งน้ำมากมายที่เราสามารถแปรรูปเป็นน้ำดื่มหรือสามารถผลิตออกซิเจนจากน้ำได้ รวมถึงเราสามารถผลิตไฮโดรเจนจากน้ำเอามาทำเป็นเชื้อเพลิงจรวดก็ได้ครับ เซรีสอาจถูกแปลงโฉมให้กลายเป็นปั๊มน้ำมันและที่พักกลางอวกาศสำหรับการสำรวจระบบสุริยะชั้นนอกในอนาคตก็เป็นได้ครับ ตอนนี้ยานอวกาศDawnได้เสร็จสิ้นภารกิจพลังงานของมันหมดแล้วมันไม่สามารถส่งข้อมูลอะไรกลับมาให้เราได้อีกต่อไปมันได้ปิดตัวลงและค้างอยู่ในวงโคจรของเซรีสและจะเป็นอย่างนี้อีกนานหลายสิบปีจนกว่าที่มันจะตกลงไปยังดาวซีรีสหรือไม่ก็หลุดออกจากวงโคจรออกนอกอวกาศอย่างไม่มีวันกลับมาได้อีกตลอดไปครับ ตอนนี้เรายังรู้จักเซรีสแค่ในระดับผิวๆเท่านั้นคำว่าผิวๆเนี่ยก็เป็นทั้งการเปรียบเปยและหมายถึงผิวจริงๆด้วยนะครับ และการศึกษาในอนาคตมากมายที่จะตามมาเนี่ยมันก็อาจจะให้คำตอบเราได้ทั้งการกำเนิดของดวงดาวการกำเนิดสิ่งมีชีวิตรวมถึงช่วยในการสำรวจอวกาศในอนาคตได้เลยครับและนี่ก็เป็นเรื่องราวอย่างย่อของดาวเซรีสดาวเคราะห์แคระที่อยู่ในแถบดาวเคราะห์น้อยระหว่างดาวอังคารกับดาวพฤหัสที่เราได้นำเอามาฝากกันในวันนี้นะครับถ้าใครที่ชอบคลิปแบบนี้ก็ช่วยเช็คดูหน่อยว่าได้กดไลค์กด Subscribe ช่องนี้แล้วหรือยังถ้ายังอย่าลืมกดด้วยครับมันจะเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปและไม่พลาดคอนเทนต์แบบนี้อีกนะครับส่วนใครที่อยากสนับสนุนช่องนี้ไปมากกว่านี้ก็สามารถสมัครสมาชิกหรือว่ากดปุ่ม Super Thanks ได้เลยนะครับโดยยอดสนับสนุนของเพื่อนๆเนี่ยก็จะกลายเป็นค่าข้าวค่ากาแฟค่าตัวทีมงานคนช่างสงสัยทั้งหมดเลยครับขอบคุณที่ฟังกันจนจบคลิปครับเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมช่างสงสัยเข้าไว้นะครับ สวัสดีครับ